มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับแหนมทอดเมื่อกี้เนี่ย ใส่พริก ยั่วๆ เบิ่งแหนม บักพริกฮ้อน แซ่บแซ่บเด้อ เบิ่งสูตรมันเอา ในคลิปสั้นเด้อพี่น้อง ว่าทอดแบบใดบ่ให้มันติดกระทะ อันนี้ก็ไส้กรอก แซ่บ แซ่บ กำลังส้มๆ ลูกชายกิน ลูกชายก็มัก เดี๋ยวจะให้ตากล้องกินอยู่ กินไหมตากล้อง ตากล้องลูกชายเด้อ เป็นตากล้องให้ เนื้อพี่น้องนะ มักพริกใส่ แซ่บแซ่บ อ้าว ตากล้องเอาไปกิน ให้ตากล้องกินนำ ตากล้องน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ลูกชายเป็นตากล้องฮะ เอาอีกเบิดตากล้อง ตากล้องข่อย เพิ่นสิไปยกน้ำหนักพี่น้องเอ้ย ว่า คำนะ คำเข้าตากล้อง แซ่บ เอาผักบ่ลูก เอา <laughs> กินข้าวตากล้องอย่ากินนำนะพี่น้องเนาะ แซ่บ กินแต่แซ่บ ตากล้องก็อยากนำเด้ ลูกบ่าวอีแม่อ่อน อีแม่อ่อน อ่อนซ้อนเด้ค่ะ มาเด้อค่ะ บังออนบังเอิญ
เผ็ดเด้อบาด
แล้วบ่
บ่ แซ่บ
แซ่บค่ะ แซ่บ เอาล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ กินคำนี้คำสุดท้าย ก็สิไปละ แซ่บ สวัสดีค่ะ